สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับที่ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครที่ผมปุ๊บพัม เพิ่งไปโหลดมาใหม่เองนะครับท่านผู้ชมนอกจากตัวแรกเลยกับผมนี่ไงผมเพิ่งมาวางไว้ตรงหน้าเนี่ย ส่วนเนี้ย ผมเพิ่งไปโหลด นี่ มันก็ไม่ได้ต่างจากแบ็คคัมตัวเดิมเท่าไหร่นะตัวเนี้ย แต่ถ้ามันต่างจากเพื่อนมันมีกล้องต้องสามอันมีกรงเล็บของทางด้านทีวีแมนและมีใบเลื่อย ส่วนอีกตัวหนึ่ง นี่ไง G-Man สี่จุดศูนย์ เวอร์ชันมิโร่ แล้วก็ นี่ ควอดบัตซอสกิบิดี้ทอยเล็ต นี่คือตัวใหม่เหมือนกันนะครับท่านผู้ชม ส่วนนี้ไมเคิลแจ็คสัน ฮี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  แจ็คสัน สุดแพ็คนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนไป ก็เหมือนเดิม เหมือนกันไหมล่ะ นี่ไง ตัวละครใหม่ของผมของคือคาเมล่า คาตาคาเมล่าแมนแขนพิษแต่ครับแต่ไม่มีคาตาคาเมล่าแมนแขนสโตไม่มีนะนี่นี่ดาร์คสปิเกอร์แมนฮะดาร์คสปิเกอร์แมน ไม่เหมือนในรูปเลยอะ นับแค่ตัวนี้ก็พอนะดาร์คสปิเกอร์แมนบอกเขาไม่นับคอกแมนก็เหมือนเดิม ตรงเนี้ย นี่ไง อุ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โห บั๊กใช่ไหมเนี่ย แย่ตัวนี้บั๊ก ตัวบั๊กแบบนี้ไม่ได้การ นี่เฮลิคอปเตอร์สกิบิดี้ อันนี้ก็โอ้โหบั๊กเหมือนกันนะแก นี่ โอ้โห ยิ่ง error เข้าไปใหญ่อะตัวใหญ่เนี่ยถ้ายิ่งใหญ่มันก็ยิ่ง error เข้าไปใหญ่เลยครับท่านผู้ชม ให้บอกกันนับแค่ ตัวพวกนี้ก็พอนะ โอ้โหทำไมมันเยอะขึ้นกว่าปกติตั้งเยอะโอ้โหทีมทอยเล็ต โอ้โห โอ้โหท่านผู้ชมทีมทอยเล็ต ทีมทอยเล็ตมีเยอะมากเลยครับท่านผู้ชมตอนเนี้ย โอ้โห G-Man เวอร์ชันใหม่อีกแล้ว เอาหัวหาย G-Man Multiverse นี่ไง G-Man สองจุดศูนย์ผมมาแล้วแต่สงสัย ไหนดูซิว่าจะ หน้าเกมในโครงก็ยังเหมือนเดิม สงสัยไม่น่าจะบั๊กหรอกครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปสรุป อันนี้คือ G-Man อันเนี้ย G-Man อันเนี้ย คืออะไรเนี่ย อ๋อ G-Man สามจุดศูนย์นี่เองบั๊กยิ่งเข้าไปใหญ่ครับพวก G-Man เนี่ย โอ้ย นี่ตัวอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่า สี่จุดศูนย์ น่ะ โอ้ตัวนี้ผมก็ไม่เอานะ สี่จุดศูนย์ จริงๆด้วย ตัวนี้ก็เป็น สองจุดศูนย์ เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็ G-Man เหมือนกัน อันนี้ก็ไฮเบิร์ดโอ้โห ยิ่งบักเข้าไปใหญ่เลยครับท่านผู้ชมตอนนี้ผมโหลดเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ย โห เจ้าเลื่อยผมก็บักนี่ไง นี่ไง นี่ก็ตัวเลเซอร์ ดีโค้ด โห เอาตัวนี้ไปได้นะ แล้วก็จะซันการ์ดนี่ก็ไฮเบิร์ด เดี๋ยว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 ผมใช้ไฮเบิร์ดตัวใหม่ เพราะผมยังไม่มีส่วนนี้ก็โอ้โห แปลงร่างมาอย่างเท่ใช่นะ อันเนี้ย ผมรู้แล้วแหละน่าจะเป็นใครดีเทนเนอร์ หนึ่งจุดศูนย์ ใช่ไหม ตัวนี้ก็ดีเทนเนอร์เวอร์ชันเออ อ๋อนี่คือไอเตอร์ดีเทนเนอร์ หนึ่งจุดศูนย์ เวอร์ชันพัง นี่มันเอสโตเอสโตแลนนี่นะ ไอ้ก็อา เฮลิคอปเตอร์ นี่ก็เฮลิคอปเตอร์ไว้ได้ไหนก็ไม่รู้ อันนี้ก็ตัวเล็กลงเข้ามาหน่อย ตัวอะไรครับเนี่ย นี่คือตัวอะไรครับเนี่ย Flamethrower เหรอ อ๋อ พี่แกคือเออ Standing Mentorer นะ Standing Mentorer นี่คือ White ตอนนี้คือตัวผมบั๊ก ตัวผมบั๊กไปหมดแล้วเนี่ย โอลี่ Skibidi Holy Skibidi โอ้โหย ท่านผู้ชม Holy Skibidi วงแหวนหาย โอ้ my god อันนี้ไฮด้า อันนี้ก็ Cameraman ผมมาติเบิร์ดที่โรปรสิตสิง อันนี้ก็เออตัวอะไรเนี่ย มันอยู่ตรงนี้ ก็ jetpack Skibidi นี่เอง จะไฟอิงใจแอนล็อกเก็ต Skibidi นี่ดา นี่ก็คามิคาเซ่ ส่วนนี้ก็เออ G-Man เลเซอร์ดิง G-Man นะ นี่ก็ นี่ก็ไฮเบิร์ด นี่ก็ไม่น่าจะแตกต่างกันเท่าไหร่หรอก อันนี้ก็ ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกันเท่าไหร่นะ นี่ก็จะเจ็บแค่ อันนี้ก็เออ มาเฟียอันนี้ก็ ตัวอะไรครับเนี่ย โอ้ยตัวอะไรเนี่ย อ๋อ Engineer นี่เอง แต่ทำไม jetpack แกมัน bug แบบนั้นล่ะเพื่อน อุ้ย ไมเคิลแจ็คสันทีม Toilet Military เจ้ารัฐครับโม นี่ก็ นี่ก็จะรักคาโมเฟกนี่นา นี่คือตัวอะไรเนี่ยมัน multiverse ฮะ นี่ไม่น่าจะเป็นปรสิต Skibidi ใช่ไหมครับเดียว่าเจ้ารับเบอร์ Multiverse นี่ก็ Holy Skibidi Multiverse อันนี้ก็ Scientist Skibidi Multiverse bug แล้ว โอ้โห นี่ก็ยิ่งใหญ่ อันนี้ก็ นี่ก็เหมือนเดิมนะ นี่ก็เหมือนเดิม นี่ก็ Skibidi ปกติ เดี๋ยวเดี๋ยวขอขอรบไปก่อนขอรบไปก่อนขอรบไปก่อนมันแหลกมันแหลกไปครับท่านผู้ชมมันแหลกเลย Multiverse ปกติ บิ๊ก นี่มันคือ Skibidi ขนาดใหญ่ดีแดดตัวนี้ก็เป็น อันนี้ก็ Spider Skibidi เวอร์ชันใหม่นะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ผมรู้เลย เพราะว่านี่ไอตัวเก่าใช่ไหมเนี่ย นี่ก็เออ Duo Laser มาฟอร์เมตนะที่ผมเคยมี แต่แค่มาเติมรายละเอียดเข้ามาแค่นั้นนี่แหละ เนี่ย กันคาทานา นี่ก็ รับปรสิตใช่ไหม นี่ก็ตัว โอ้โห แก ที่แกทำ Flamethrower ตายแล้วเนี่ย นี่ก็น่าจะเป็น Railgunner Police Skibidi นะครับท่านผู้ชมแต่แค่มัน bug แค่นั้นเอง นี่ก็ได้เป็นอัปเกรดมาเฟียนะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นนี่ Nailgunner และนี่ก็ตัวเดิมที่เรารู้จักกันดี ก็มีแค่ไม่กี่ตัวนะครับท่านผู้ชม แต่แต่แต่แค่หลายตัวพวกนี้นี่คือ จริงที่บรรยายน่าจะเป็นของแพ็คทีมอะครับพี่วิ นี่ทีม มาเฟีย สภาพดูไม่ได้เลย เจ้าสเจ้าสกันดิฟเมนโทเลอร์ก็ถือว่าดีขึ้นมาหน่อยนะเจ้าตัวเนี้ย บัสซอมิวแทน ก็ถือว่าไม่ได้มีอะไร เนี่ยทีมทอเลตที่เรารู้จักกันดี นี่ไงสไตเดอร์สกิบิดี้ของเก่าของผมนี่ด้วย ถ้าเนี่ยถ้าพัฒนากับผมเนี่ยมันไม่มีท่าอะไรนะครับเจ้าจอมเตเดอร์ของแพ็คนี้นะ เดี๋ยวผมได้ดูอะไรนะ เนี่ยมันตัวใหญ่กว่าของแพ็คนี้ต้องเยอะอะ และอย่างนะมันมีสไตเดอร์สกิบิดี้ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูนะ อันนี้ก็อะไรอ่ะ นี่เหรอ Scientist อ๋อ นี่ไง Scientist ขอบคุณที่เอา Scientist มาให้นะ มันก็จะรัดคาโมแต่แค่โถส้วมมันนั้นลายหาย โอ้โห แย่จริงๆนะตีแมน สองจุดศูนย์ มัน error เลยครับตัวจุดตัวเนี้ยตัวนี้คือของผมคือมันใช้ไม่ได้อะ เนี่ย เนี่ย เพลงและอย่างนะเพลงมันก็ดังด้วย ดีเจ ทีมคัดนี่คืออะไรเนี่ยอืมก็ก็ที่เราดูไปนี่เอง ไหนสไปเดอร์ ผมจะได้ว่ามีสไปเดอร์นะ กรอบเปอร์ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ก็ตั้งชื่อว่ามีเตอร์บีสกิบิดี นี่ท่านผู้ชมไมเคิลแจ็คสัน ผมจำได้ว่ามันมีสไปเดอร์นะ โอ้โหเสียง นี่ก็เป็น G-Man ทอเด็ด G Fake G-Man ตัวปลอม ก็สมชื่อเลยเป็นตัวปลอมอ่ะ ดูสิ ท่านผู้ชมผมว่าตัวมันน่าจะบั๊กนะครับท่านผู้ชมเนี่ย ทำไมตัวมันไม่สมประกอบเลยอ่ะ อุตส่าห์โหลดมา เนี่ย Story Center ขอบคุณที่เอา มาให้ แต่ปัญหาคือ อันนี้คือสกิปปี้ดี ดีนะที่ตัวเนี้ยไม่เหมือนกับตัวอื่นอ่ะ อืมไมเคิล ผมว่าเขาใส่หน้าผิดแล้วแหละครับท่านผู้ชม นี่ไง G-Man ไททัน ไหน ในในนะสู้กับที่เรารู้จักกันนี่ดูสิ อืมผมว่าพอๆกันเลยเนี่ยแต่แค่หัวมันใหญ่กว่า มาดูว่ามันยิงเลเซอร์ออกจากตาได้ไหม ขนาดพอๆกันเลยนะเนี่ย มันยิงเลเซอร์ออกจากตาได้ จังหวะนี้แหละ ว่าแต่ผม ว่าแต่ผมมีตีแมนไม่ว่าแต่ผมมีตีทอเรตนี่นะ มันเป็นเม็ดกันเหรอเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลเซอร์มัน เลเซอร์มันแปลกตาจากคนอื่นแล้วนะต้องถึงมือตัวนี้หน่อยแล้ว ถึงมือตัวนี้หน่อยแล้วแมน ของเป็น ทีมทอเรตเลเวอร์กับทีมทอเรตที่เราจะเอ้า